สบายดีทุกทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่น้องป่านะคอยสิพาไปเบิงน้องตาค่อยเนาะซึ่งหมู่คอยกนะสวนคอยลงน้องดุดุแต่คอยบ่ลงเนาะคอยบ่พาลงเพราะน้องคอยมันน้อยบ่มีป่าก็เลยไปอยากพาต่อลงอหาจะไปเบิ้น้อง่อยเนาะ ดนเลยแดดมาเด็กไปเบิ่งเลยเป็นเดือนทางกันทางก็ลําบากโอ้ยเบิ่งเด้อผู้ที่สวนคอยลุงน้องนะมือแขวนะมาน้องคอยใหญ่สัมได้บางทีบ่มีฮอตป้าสัมเบิ่งทางนะไปด้าบ่หัวแขวนคือยู่งมาอเลย หออแล้วหออแล้วนี่เต็มเลยโอ้ยนี่หออแล้วเนาะเฮ้ยน้นองคอยเห็นบอมนันอยเนี่ยโมีหดป่าซำนี่แหละน้องคอยบ่ได้ไปเกลือเนาะบ่ได้ไปเกลือด้ลยอะเนี่ย นะเห็นไหมเห็นบอน้องบ่มีป่าแต่น้องป่าหากบ่มีป่าตามมาเดี๋ยวมาพาบรรยากาศเห็นอยู่มีอยู่ป่าน้อยๆหากกระไซเดือนนี้แหละสิทงใส มั้งสิลองเกลือก่อนมันนีเล่ามันมี่เนไปกินรถบอมีเห็นมันบกินเอนี่ไดเอามาพานะรไ้หัวข้าวมาเาได้ล พวกนี่ปลาพวกีปลาแต่น้องน้องตุยูเหนนยาเนี่ยตกไทยทนิดพวกป่าลายลไดอย่เลยน้องเขาดานหรเน,ะนานะเขาเรีงดนรไไปไ่างนน่าแค้นสังเนาะ บเห็นซัมนี่ว่าไม่จัดน้อยๆมากินแล้วบ่ามาแล้ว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 ตัวใหญ่บ่เห็นเห็นบ่มากินแหละมีแต่ตัวน้อยๆเนาะคั้งแรกบ่อยากลงบ่จะลงไปเอา มันน้อยกินบอิม่มขมันหญ่แล้วรับจนก,กินอิม่มตัวเดียวก็พอเฮนหลับอันนี้ฮะน้อยพดสิบตัวกับบอิ่มนล้หนึ่งเ็นบอกโบมีฮอตป้าได้เบิ้งเนียเบิ้งกระหูอ้อลไรนี่ขมันมีมันเห็นหลดหน้อยปานีโบมีตัวใหญ่ มนันหน่อยโอ้คือเห็นมัใหไงวะยันนี่วะไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนเนิรนไม่รักมีแต่คนที่ตายก็ไม่รักตัวเองทางคว้ยอยาหัวพีเบิดแล้ลว ประมาณนี้แล้วเนาะน้องปลาค่อยบริกว่างเนาะสาเหตุเสบยกักโบผ้ามูลงเนาะเพราะว่ามันโบมีป่าเนาะกานลงกับเซเวลาอใไรที่เขามาเบิ้งกับ่าลืมฝากกดติดตามด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำนี้แหละบาย